ประธานห้าเนี่ย อย่างที่ย่นย่อละ แก่เจ็บไปตายให้เห็นกระชันชิดเข้าทุกทีทุกที่ ความตายมาปรากฏ ด้วยให้ ทุกลมหายใจนั่นแหละ กระชันชิดในความดีที่จะได้เราตรัสรู้ ดังมหาบุรุษพุทธเจ้าของเราพระองค์นั้นก็ เบื่ออะไรแก่เจ็บไว้ตายอะไรเงี้ย กลัวเรามันจะเสียประโยชน์อยู่ในการที่ครั้งคราวและพบ ที่เราจะรีบทำให้พบ เขาดีพบเราดี ให้มีประโยชน์ขึ้นหน่อย ดังนี้ แล้วก็ถือว่า ในทางที่จะรีบได้ เพราะความตายมาปรากฏความแก่มาปรากฏ ความเจ็บมาปรากฏอย่างนี้ จึงจะรู้ว่า อยากทำดีกว่าเรา อาจจะไม่หลงไปนานๆหลงนานๆก็คือหลงลาภยศชนชั้นบริวาร หลงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหลงที่อยู่ที่อาศัย หลงไปตามพรรคตามพวกคนโลกหรือโลกธรรม ที่เราจะ ไม่เบื่อโลกธรรม เราจะเบื่อโลกธรรม เราจะหน่ายความแก่เจ็บหรือตายเห็นว่าจะเป็นอสุภะเรื่องของน่าเกลียด น่าปฏิกูล วิราชปราศจากไปสิ่งนั้นเขาก็อาจจะไม่ละใคร ไม่ชมเชยเขาจะกลัวแล้วเขาจะเกลียดว่าผี ว่าของไม่ดี จะเป็นภรรยางามหรือตีงามก็ตามหรือบิดาหรือตนก็ตามอาจจะ เป็นผีไปเมื่อนั้น เมื่อลมหายใจที่สิ้นไปเพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็รีบทำดี เราทานศีลภาวนาและประพฤติปฏิบัติ รักษาพรหมจรรย์ของเราให้ไพบูลย์จะทำให้จิตของเราสำเร็จได้เป็นพระเป็นเณรอย่างนี้ ที่จะรู้ได้ ดีพืชของเราจะ รวดเร็วได้ออกงามได้รวดเร็ว อาจจะ สมศักดิ์ศรีความปรารถนา ทำให้ที่ปวงชนประชาชนหรือคนทั้งโลกหรือบิดามารดาเราเป็นต้นต่อตระกูลผู้สร้างพบให้เราให้เขาได้เห็น ดังมหาบุรุษพุทธเจ้าของเราได้ทำความงามความดีได้ตรัสรู้แล้วก็ได้ ไปเปลี่ยนนี้เปลี่ยนสิ่งและโปรด มารดาหรือปะอยู่ระยะพงวงศามิตรสหายส่วนโลกนั้นดังนี้ นี่แหละ คือว่าอาจจะเป็นพิธีดีอันน่าไม่รังเกียจแก่ชนพลโลก เขาจะชมเชยในการเทวะหมด ถึงอย่างไรแล้วก็ตามเป็นเช่นนี้จะฝังไว้จะรึกไว้แห่งอักษร อักษรของคนนั้นคือความดี จะรู้ทำในทุกวิถีทาง ดังนี้ เพราะความดีจะเกิดได้เพราะเราทำ ถ้าเราไม่ทำเราก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอให้ลูกหลานที่จะเอาถือเอา ในตอนนี้ เป็นตอนต้น ของส่วนหนึ่ง สร้างกรรมฐานให้แก่กล้า เมื่อกรรมฐานแก่กล้าแล้วก็อาจเป็นหน้าที่จะได้ รับมรรคผลโดยเร็วรวดเร็ว อาจจะได้ตรัสรู้ พระเพียร ก็อาจจะยิ่งเพียรยิ่งขึ้นไป ความเพียรจะเผาซึ่งความเร่าร้อน หรือเผากิเลสหรือเผาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนั้นให้หมดไป มลทินหมดไปในที่อาจจะขาวสะอาด ด้วยกายจิตใจนั้นนะได้ชื่ออาจจะเป็นมรรคผลแก่คนบุคคล อันจะเกิดมาคราวครั้ง หรือครั้งข่าว เท่านั้น จะรีบทำที่ประโยชน์ไว้โดยแล้ว ที่จะไม่ให้เสีย ถ้าไม่ตายแล้วก็เขาก็อาจจะมีนิยาย เขาจะ นับเป็นตัวนิยายขึ้น บุคคลนั้นนี่แหละ ดังเขาเล่นละครเล่นนิยายนะอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเขาที่ประรบ ที่เขาแสดงที่ประรบเฉยๆถ้าไม่คนติดตัวนะอาจจะไม่ใช่ของจริง ของจริงนั้นนะที่จะเป็นที่ว่านิยายแล้วก็จะให้เป็นประวัติ ของที่บุคคลที่ทำดี หรือบุคคลที่ทำดีได้ผลดีไปแล้วจะเลือกอักษรว่าให้เขาอ่านเป็นอย่างนี้ เขาจะอ่านในที่ว่า ปัจจุบันหรืออ่านไปในอนาคต เพื่อสืบสายศากยบุตรหรือประวัติศาสตร์ของมหาบุรุษ คนเราต้องการที่เป็นมหาบุรุษ ต้องการที่เป็นที่ดีไม่ชักช้ากลัวเสียเวลา อย่างนี้เพราะฉะนั้น ก็รีบไปถึงบ้านหรือที่อยู่ที่อาศัยรีบ จะทำนำให้ดียิ่งยิ่ง ที่จะเห็นว่ามันจะหมด เวลา เพราะความแก่ผ่านอยู่ทุก วินาทีวินาที หรือชั่วโมง วันคืน สัปดาห์เดือน เดือนแล้วก็เดือนเราปีอย่างนี้อยู่เรื่อยไป มกรากรกฎาแล้วก็กรกฎาอีก มิถุนากับมิถุนาอีกสิงหากับสิงหาอีก กันยากับกันยาอีก ตุลาก็ตุลาอีก พฤศจิกาก็พฤศจิกาอีก ธันวาก็ธันวาอีก มกราก็มกราอีกกุมภาก็กุมภาอีกเป็นเช่นนี้ มีนาก็มีนาอีกเมษาก็เมษาอีกพฤษภาก็พฤษภาอีกเรื่อยไป ก็ที่ไหนพฤษภาไหนเมษาไหน มีนาไหนกุมภาไหน ธันวาไหน มกราไหนธันวาไหนแล้วก็พฤศจิกา ไหนอีก ตุลาไหนดังนี้ กันยาไหน สิงหาไหนกรกฎาไหนเรื่อยไป ก็วันหนึ่งนี้วันใด อาจจะนิราศปราศไป จากไปสิ่งนั้น ของรักของชอบใจทั้งสิ้นไป สังขารนั้นอาจจะกลายเป็นมลดินแน่นอน ไม่เรียกว่าชั้นไหนเพศไหนวัยไหน ฉะนั้นทรงพระผู้มีพระภาคท่านว่า เชิญเถิด เชิญ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกเพศทุกวัย ท่านอัตภาพมาแล้ว จงยับยั้งให้สำเร็จ อย่ารอช้าเวลา ที่จะทำเอาคุณงามความดีให้ถึงที่ ถึงที่ถึง จุดที่ความปรารถนานั่นเอง นั่นแหละ ไม่ให้ความปรารถนานั้นแล้ว เลี้ยว หรือ ไม่ตรง มันเลย มันแล้ว มันที่จังหวะ พลิกไปพลิกมา ที่เราจะทำให้ดี มาดูไปที่ไหน ขึ้นรถขึ้นลาประทับ หรือลง สู่สถานที่นั้น อาจเป็นที่ปูชนียสถานก็ตามไม่ใช่ก็ตาม เราก็อาจจะสังเกตว่าที่นี่เพราะเหตุอะไร ถ้ามีอะไรประทับอยู่บ้างมีอะไรที่ว่ามาอยู่ที่นี่มีคนไหม มีต้นไม้ไหมมีหินผาไหม มีศิลาไหม มีรุกขชาติเครือเถาวัลย์มีคนอาศัยอยู่ เป็นกลุ่มเป็นกอง เป็นชั้นเชิง มีเกียรติบ้างไม่มีเกียรติบ้าง เกิดมาทำมาให้กินเกิดมาที่อยู่ในแผ่นดิน อาจจะพร้อมเพรียงกันเป็นแผ่นดินแน่นอน ทั้งหมดไป ดีชั่วประการใดก็ตามเพราะฉะนั้น ขอเราที่จะเป็นการศึกษา อาจจะทำให้เกิดปัญญาขึ้นได้ เราจะทำประโยชน์ได้ดีดังนั้นเพราะเห็นเป็นเช่นนี้ อันนั้นเรียกว่าอยู่ในอริยบท จะเดิน หรือจะนั่งจะนอนก็ดีโอ้ เที่ยวไปมาก็ดี นั่ง เพื่อประโยชน์ นอนก็เพื่อประโยชน์ไม่ให้หลับเกินเหตุ แต่เราหลับอยู่ในกายที่ไม่สว่างนั้นก็หลับอยู่เป็นอเนกอนันต์ แต่ชาติมาแล้ว ทำไมจะมานอนอีกเป็น บท วิจารณ์ ซ้ำสองครั้ง จะให้เป็นที่ว่านอนครั้งเดียว หรือนอนตามจุดที่เราคาดหมายไว้ ไม่ให้เกินความนอน เพราะกลัวอาจจะสักกายเสียเวลากายสิ่งนั้นจะมาช่วงชิงนั้นคืออะไร ความเกียจขานมันจะมาช่วงชิงถ้านอนมากแล้ว และอาจจะให้ทราบเวลาการทำงาน หรือการไหว้พระสวดมนต์การทำจิตเฉพาะตนหรือบุคคลอื่นทั้งนี้ นั่นแหละ ที่เอาจะดีๆแล้วก็ศึกษาตนให้ดี ตนให้ดีได้เสียก่อน จึงจะไปทำ นำการแผ่ผายการศึกษาแก่ผู้ชนหรือพลโลก เมื่อตนได้รับผลดังความมั่นหมายแล้ว เพราะฉะนั้นที่ลูกหลานที่จะต้องการ พาการศึกษาด้วยตน ให้รู้ตน และรู้ตัวของตัว ทั้งจิตของตนอันผ่านมาอดีต หรือปัจจุบันรู้ไหมเป็นใครบ้าง ไปข้างหน้าจะทำประการใดดีชั่วประการใด ความดีจะมาประทับเราได้แค่ไหน ความชั่วจะมาชิงหรือบ่อนทำลายเราได้อย่างไงเพราะเหตุอะไรตรงนี้ อันนั้นจะรู้อนาคตจะที่ศึกษาไว้ ให้ตนรอบรู้ไปด้วยวิชาจะก่อน จะไม่นิ่งนอน หรือได้เมานิ่งนอน เมาที่อยู่สิ่งนั้นเมาในวัย เมาในการที่ว่าพบ เมาในที่อยู่ที่อาศัย มาในรูปในเสียงเป็นรส เมาในการที่โปรดทัพหรือรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจดีชั่ว เมาสรรเสริญ หรือดังนั้น ทั้งนินทาเมาอยู่ ในการที่ความมืดหรือความสว่าง เมื่อสว่างก็อาจจะเป็นสิ่งที่ว่าดี ดีกว่ามืด เมามืดแล้วมืดก็มืดอีกมืดตะวันสายใหญ่ คอย เขียนคอยต่อไปรับเขาเลี่ยมพระเจ้าเมน หรือรับบางโลกแล้ว ก็นับว่าหมดแสงพระอาทิตย์ จะแผ่เพราะฉะนั้นอาศัยพระจันทร์แค่สองหรือถ้าหากว่ามี พระรามหกที่เข้า กบหรือกำบังแล้วก็อาจส่องไม่ได้ตะวันก็เหมือนกันส่องไม่ได้ เพราะ เมฆพระรามหกที่ปิดบังอยู่นั่นนั้น ว่าการที่ว่าส่องไม่สว่างหรือมีแต่แสงที่เพียง เพราะที่ว่ารู้ว่ากลางวันเท่านั้น แต่ไม่ชัดเจนในการที่ว่าสว่างหมดแสง หรือหมดดวงดาว เพราะฉะนั้นอาจจะมีสิ่งที่ว่าติดความร้อนถ้าสว่างมาก็อาจจะกลายเป็นร้อน เหมือนกับว่าปัญญาของเราเร็วก็เหตุ เร็วที่ว่ารู้ในการที่ว่าดวงปัญญา อาจจะทำให้เราเสีย เพราะปัญญาอาจจะโลดโผนเกินไป ปัญญาจะมารู้จักว่ากำหนด กฎเกณฑ์นั้น ขอให้เราที่ได้ศึกษาเป็นอย่างดี ที่จะให้มีประสิทธิภาพ การประพฤติปฏิบัติธรรมให้รู้ทาง รู้จิต ที่จะทำให้เป็นบัณฑิตได้โดยสมบูรณ์ นั่นคือความรู้ ความเข้าใจ บัตรที่โตหน้าป่าผู้ฉลาดตอบรู้ในกลไกทุกสิ่งอย่างไป เป็นผู้ศรัทธาทานศีลภาวนาเข้าประทับ ก็เป็นนักปราชญ์ชั้นเยี่ยม มีทานมีศีล สุตปัญญาการสวดจบการศึกษา ได้พอสมควรจะศึกษาไปที่เท่าที่จะให้หมดในการเข้าหนทางศึกษา ศึกษาให้ที่รู้เหตุผลที่ว่าเดินไปในการที่ว่ารอบ จุด หมดจุดในการศึกษาแล้วนั่นแหละก็อาจจะถือว่าในการจะรู้แจ้ง แทงตลอดไป จัดเป็นปัญญา ส่วนหนึ่งที่ว่า ขุดให้มันถึง เหมือนที่ว่าขุดบ่อทำบ่อดังนี้ มันจะออกน้ำ ทำไมถึงกำหนดมันก็น้ำไม่ออก แต่ขุดไม่ถึงเดินไม่สุดอย่างนี้ คำว่าเดินไม่สุดนั้นคือเดินที่ว่าน้อยๆเดินไม่ถึงที่สุดที่การจังหวะเดินไปถึงจุด นั้นกล่าวคือการศึกษา จะรู้สภาวะธรรมและรู้เหตุเพศผล ถ้าเดิน น้อยไปสั้นๆก็อาจจะไปว่าการศึกษาสั้น การรอบรู้น้อย ถ้าหากว่าเราที่เดินที่ว่าให้มันสุดที่การหนทางเดิน สุดที่นี้คือว่าจุดที่นี้แล้ว ก็ถือว่า ถ้าเดินไปมาได้อีก พอจะเดินสุดแล้วอาจจะรู้ สภาพ นั้น ได้ให้กว้างขวาง รู้เหตุผลไปได้เพราะว่าเดินไกล เดินไม่หยุดยั้งทันใดคือปราชญ์ผู้ฉลาด การประพฤติปฏิบัติการที่เราเกิดมา เป็นหญิงเป็นชายเป็นสตรี หรือเป็นบุรุษจะเดินให้สุด จะทำให้ดียิ่ง ไม่ว่าทำให้ไม่ให้ดี ทานดีศีลดีภาวนาดี ทานศีลทานของทานเงินทานทองอะไรดีทานนั่นแหละ ทานในการบูชานั่นแหละอาจจะเป็นสมบัติของตัวที่ว่าทานดี ทานก็เป็นหนทางเดินของทานทานจะได้ทานยิ่งยิ่งขึ้นไปสมบัติเพื่อเข้าของ อันจะเนืองนองมาด้วยผลทานที่อดีตหรือปัจจุบันจะได้ประสบกับว่าทาน รับลาภอันมหาศาล จะเป็นลาภเป็นยศก็ชนชั้นบริหารยศก็ใหญ่ เพราะรักษาศีลมากทีเดียว ไม่เชื่อว่า อยู่ในลักษณะว่าผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่รู้ว่าอาจจะยาก หรือลำบากสักปานใดการละเว้นในการกายจิตใจเป็นองค์